ดีค่ะ เดี๋ยว แม่แม่บอกว่าเป็นอะไรหนูนะ
เป็น FC พี่นัทกับพี่ไทยอุดรเดอร์
อูรีบวิ่งมาเลยเหรอขอบพระคุณค่ะ
จ้า
โอ้โห
ค่ะ ดูทุกวันสู้ๆนะ
ดูทุกวันโอ้สู้ๆค่ะโอ้ยแม่เขารีบวิ่งมาจากคูเลยนะ
จ้า จ้า
พูดวิ่งมาจากนู่นโอ้ย
เห็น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 
โอ้เห็นเห็น
จะไปไหนเนี่ย
นะฮะจะ
ไปเตาง่อยบอกไปเตางอยจ้าจ้า
ไปทางงอยอู้ตื่นเต้นบ่แม่หนูงามบ่ตัวจริงอะ
จ้า งาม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 
โอ้ยบ่เข้าข้างเจ้าของไหนไหนแม่ดูเห็ดดูเห็ดโอ้โห
จ้า นี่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 
นี่ FC เด้อโอ้โหแม่เอาเห็ดมาจากไหน
นี่นี่นี่ภูผายนนี่แหละขึ้นไปนี่
เหรอไม่แม่ละมาจากไหนกันเนี่ย
แม่มาจากนู่นกาลสินธุ์กาลมาลาไสนั่นบัวขาว
กระสิน บู แถวนู้นมันบ่มีเห็ดจีบ
มันมีอยู่แต่อยากมา
อ๋อ
มาบ่อย
แม่มีแผนจะมาดูว่าหนูอยู่ตรงไหนใช่ไหม
เห็นอยู่กลายไปบ้านกอกๆนั่นไงบ้านพี่นัท
เห็น เออเห็นอยู่
บ้านแม่ผู้ใหญ่ก็นี่แหละ
เอ อ เห็นอยู่ใช่ไหม
จ้าจ้า
แสดงว่า
ป๊าด หมาน
เมื่อกี้รถมาจอดแม่เพิ่งเห็นข้างรถเนาะ
เออ
เห็นเอาพี่นัทใช่แน่
เห็น วิ่งมาเลยล่ะนู่นนะวิ่งออกมาจากป่าน่ะเห็นรถพี่นัทเออ
เดี๋ยวไปทักทายก่อนว่ะ
อุ้ย เออ เดี๋ยวไปทักทายก่อน เออ ขอบคุณค่ะที่ทักทายเห็ดเอียงล่ะแม่
จ้า แต่ไม่ย้ายไปบางเยี่ยงเหรอ
เออบอบอบอหนู
จ้าจ้า
เอาเห็ดยังนี่
จะไปเห็ดยังเนี่ยแม่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพึ่งเฮ็ดพึ่งนกยุง
เห็ดพึ่งนี่เหมือนรังพึ่งเนาะ
จ้าจ้าจ้า
แม่ เก็บไปเนี่ย เก็บไปเนี่ย แม่ใช้เวลานานบ่
ก็ก็ตอนตอนเช้า
ตอนเช้า
ตั้งแต่เช้า
ก็ก็มาจากโน่นบ้านห้วยหวดก็ขึ้นมาดูตรงนี้
บ่
จ้า
โอ้ยอีหยังละถอดเสื้อถอดแสงเดี๋ยวติดเหลืองไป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 ส่งแม่
ป้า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 โชคดีนะ
บอบอเดี๋ยวไปส่งแม่ก่อน หนูยังไม่แปดนาทีแม่ทำงานก่อนเดี๋ยวหนูส่ง
ใครใครอยู่ในรถ
หนูหนูสนใจพ่อใหญ่เนี่ยแหละ อืม ถาม อืม
ไปขายของเหรอ
บอสได้ขายจ้ะเดี๋ยวจะไปเตองอย
ไม่ไปอยู่วังเยี่ยมกับเพื่อนบอก
บอสได้ไปจ้ะจะย้ายไปอยู่ขอนแก่น โอ้หินเด้ตรงนี้ก็มีหิน
ไปอยู่กับปู่เหรอ
เฮ้บอไปอยู่เจ้านำเจ้าของเนี่ยแหละจ้ะอืมไหนไหน
ย้ายของได้เหรอ
ยังจ้ะกำลังย้าย
โอ้ย
โอ้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมได้มาจากไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่หนูเล่นมาเนี่ย คือหนูเล็งเล็งรถกระบะย้ายของ
เหรอ
พ่อมามาช่วยหนูย้ายไหม
โอ้ยไม่เขาจะไปกรุงเทพแล้วเขามาเยี่ยมบ้าน
โอ
มาเยี่ยม้บ้านจะไปกรุงเทพแล้ว
เออ
นู้นน่ะ เดือนน่ะเดือนอีกสองเดือนน่ะน่ะว่างปะ
จะไปได้อยังไงนี่ เอาได้อยู่หันนั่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 นสามดอกเดียว
ฮะ ว่างปะเดี๋ยวขอเบอร์ไว้
ไม่ว่างดอก
โอ้โหผมมาอยู่กรุงเทพเนาะ
บออุ้ยหนูเห็นรถกระบะอย่างนี้หนูมั่วกับการย้ายของที่หนูมาเนี่ย
มันอยู่ไกลมาไม่
มันอยู่
เออ
ได้หรอกน้อง
ไกลมันไกลเนี่ย
บอ
อ่าถ้าใกล้แถวนี้ไม่มีเหรอ
มีแต่หนูอยากได้คันนี้
โอ้
มันสูงดี
ก็จะ
เออ
จะไปกรุงเทพ
เสียงเนี่ยนะนอนอยู่ตรงหุบเขาไข่เป็ด
เหรอจะไปกรุงเทพแล้วบออันนี้มากี่คนนะแม่สิบกว่าคนบอ
มา
สิบคน
โอ
มันอยู่ในป่ายังไม่ออกมา
้ได้ไปพอกินกันเนาะป๊า
เออเลย
ดทำไมพ่อใหญ่ได้น้อยกว่าเพื่อนล่ะ ของพ่อใหญ่ไหน
นี่ของพ่อใหญ่
นู่น
โอ
เต็มตาบักให้ญ่
ไหนไหนไหนยกกายเนี่ยพ่อใหญ่ให้หนูใช่ไหม
เออ
ก้านี้พ่อใหญ่ให้หนูใช่ไหม
เออพ่อใหญ่ก็ให้
ฮะ ฮะพ่อใหญ่จะให้หนูใช่ไหมยกมาดูดิยกมาดู โอ้ป้าดฝ่าจะได้เนาะ
ไม่ขายของเหรอ น้องนัท
ฮะหนูยังไม่ได้ขายเลยค่ะ ช่วงนี้หนูก็ขายแต่รีอาน่ะแม่แม่หนูผอมลงบ่ล่ะหนูกินรีอา
จ้ะ หอมหอม
นี่โอ้โหลาอันนี้เห็ดอะไรหน้าแปลกๆอ๋อเห็ดพึ่งนกยุงมันลำแพนเหมือนนกยุงปาดอันนี้หนูรู้
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งนกยุง
เห็ด
เห็ดละโงก
ตับ เห็ดละโงก อันนี้หนูรู้
บ้านกอกๆเขาเกิดเยอะไหม
ใช่ เยอะแม่หลังบ้านหนูแม่ไม่ลงเข้าไปดู
เออ เหรอกลัวกลัวไม่กลัวเขาว่าเอากลัวเขาว่าเพราะมันมีที่ส่วนตัว
เออใช่ แต่เขามี ใช่มีมันที่ใช่ที่เจ้าถิ่น
ชวนกันอยู่โอ้ยไม่กล้าละลาบล้วงเข้าไป
เออ
มันต้องผ่านป่ายางเขาเนาะ
ใช่แม่นไปหลังบ้านหนูก็ได้นี่
จ้าจ้าเดี๋ยววันหลัง
เออ
วันหลังจะไปอยู่
โอ้ แม่เข้าไปลึกปะเนี่ย
นู่นเขาสองลูกนู่น
เหรอแล้วแม่แม่รู้แม่ไม่หลงได้ไงเนี่ย
ไม่หลง
ฮะ
ก็ดูฟังเสียงรถก็ดีก็เขาก็มีทางขึ้น
อ๋อ อ๋อเขามีทางขึ้นแล้วก็ฟังเสียงรถเอา
มอไซค์ขึ้นไปถึง
เหรอ โอ้เก่งเนาะถ้าเป็นหนูนะหนูก็หลงมันอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ยแหละหนูบอกไปไม่ได้แล้ว
จ้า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 โชคดีนะ
เออ ค่ะแม่หนูไปแล้วขอบคุณนะคะ
จ้า
ที่ติดตามขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
จ้า
นะขอถ่ายเห็ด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 เดี๋ยวจะเอาของพ่อใหญ่ไปแล้วเด้อพ่อใหญ่เด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อให้หนูใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยล้อเล่นมาสองคน
มาสองคนเหรอ
ไปไปขอบคุณครับ
นึกว่าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ว่าจะ.